สวัสดีค่ะ12ราศีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันขึ้นปีใหม่ไทยพอดี มาช้าแต่ก็มานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนกันสม่ำเสมอค่ะ มีความสุขค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นใจค่ะ กายใจแข็งแรงทุกท่านค่ะ รุ่งเรืองก้าวหน้า ทุกท่าน ทั้งสมาชิกและครอบครัวนะคะ ทั้งเพื่อนร่วมงานนะคะ ญาติมิตรพี่น้อง มีความสุขรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ราศีต่อไปค่ะ ราศีพฤษภ ธาตุดินค่ะ 5ใบแรกนะคือสถานการณ์ของ ลองของค่ะ ลองของบ้านของชาวราศี พฤษภธาตุดินนะ มีอะไรบ้างที่บ้านนะคะ 5ใบค่ะ บ้านของ คนโสด คนมีคู่และคนมีประเด็นนะคะ ล้างไพ่ให้เรียบร้อยแล้วให้อยุ้ย เป็นเจ้ามือนะคะ จับไพ่กันค่ะ เริ่มที่คนโสด 5ใบค่ะ โสด มีคู่ มีประเด็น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 อีกใบค่ะ โสด มีคู่ มีประเด็น มาเล่าเรื่องราวอาจจะกว้างไปบ้างนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงเลยก็ต้องปล่อยวางนะคะ มาขอคำปรึกษาหารือกับอยุ้ยได้นะคะ นัดวันเวลามาแจ้งวันเดือนปีเกิดค่ะ อันนี้ก็คือ ดวงใครดวงท่านนะคะ ถ้า ไม่ตรงเลยก็มาฟังเป็นเรื่องราวของเป็นข้อคติเตือนใจและเป็นเพื่อความบันเทิงนะคะเริ่มที่พฤษภค่ะ ลองของบ้านสถานการณ์เดือนเมษายนนะครึ่งเดือนหลังนะคะ16 ไปถึง 30 เมษายนค่ะ อันนี้ก็8ดาบนะคะ การขยายผลนะคะ คบคนผ่านผ่านพาไปหาบิดผิดนะคะ ก็ต้องคบบัณฑิตนะคะ ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะอย่าไปขยายผลค่ะอุปสรรคปัญหา ตัวเราค่ะที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ถ้าเราไม่ไปเกี่ยวข้องเราก็ไม่ ขยายสิ่งไม่ดีประสงค์ร้ายนะคะมันเริ่มที่เราค่ะ ถ้าไม่ขยายความไปก็ไม่มีคดีความอะไรค่ะ ราชินีถือไม้ค่ะมุ่งไปที่งานนะคะ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามสตรีแม่แม่การงาน มีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับ หุ้นส่วนนะคะอีกฝ่ายหนึ่ง มีเบื้องหลัง ไม่แจ่มใสไม่ชัดเจนนะคะ เราก็อย่าเข้าไปใกล้อย่าไปขยาย กับสิ่งไม่ดีค่ะ มาเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังของ การงานนะคะการลงทุน คิดเปลี่ยนแปลงค่ะกระตุ้นให้ตนเองอย่าไปเกี่ยวข้อง ความ คิดบวกอยู่ที่การกระทำของเราลาภผล ก็จะเดินหน้า ขยายผลไปหาลาภผลกับการงานที่มั่นคงแล้วค่ะ การงานได้เริ่ม มั่นคงค่ะ อันนี้ก็ The Moon นะคะ หาหนทางแก้ไขนะคะลาภ สิ่งเก่าๆของเก่าอดีตค่ะ ความคิดจิตปรุงแต่ง อย่าไปขยายผลนะคะ ห่างไปให้ไกลค่ะไปสู่ คิดบวกค่ะอันนี้คิดลบ อย่าตกเป็นเหยื่อของ อารมณ์ อย่าให้ ใครมาเอาเปรียบเราหรืออย่างน้อยเราก็ไม่ เอาเปรียบหรือเสียเปรียบเขานะคะ มองขึ้นไปบนท้องฟ้ามืดครึ้ม เราก็ คิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ลาภผลค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ผลประโยชน์ การงานอาชีพเข้มแข็งให้มาก ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน เจ็ดถ้วยค่ะ คิดฝันอะไรเอาไว้นะคะ ผิดหวังกับสิ่งเก่าๆอาจจะสมหวังกับ มันเพียร ลงมือทำความฝันเป็นภาพมโนนะคะถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็เป็นเพียง ภาพฝันภาพลวงตาค่ะ ลงมือทำค่ะ ความคิด ทำให้เรากลัวไม่ลงมือทำ คิดฝันอะไรแล้วขยันค่ะขยันลงมือทำมีอะไรอีกมากมายที่ตัวเราต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนที่ความคิดค่ะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนไล่ล่าคิดฝันอะไรแล้วลงมือทำนะคะแต่ในเรื่องเก่าๆ จบไปแล้วก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมุ่งไปที่ ความขยัน กับสิ่งที่คิดฝันเอาไว้นะคะ ยังมีโอกาสด้วยค่ะ เดวิลนะคะอสุรินราหูค่ะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นค่ะต้องเข้มแข็งให้มาก อย่าทำอะไรตามอารมณ์อย่าตกเป็นเหยื่อของความปรารถนานะคะ ความอยากทำให้เราทุกข์เศร้าหมองนะคะไปเกี่ยวข้องกับความสุขไปยาวๆเป้าหมายอยู่ที่การกระทำเปลี่ยนแปลงค่ะอยู่ให้ห่างค่ะ อันนี้ก็คนชาวพฤษภ ภาพรวมแล้วมี เจ้าที่เจ้าทางแรงนะคะ บ้าน หลักแหล่งที่อยู่อาศัย กับปัจจุบันกรรมนะคะค่ะ จะเปลี่ยนแปลงจากจะโยกย้ายก็ เขาอยู่มาก่อน ก็จะเกิดปัญหา ยุ่งยากวุ่นวายเราก็ สวดมนต์อุทิศบุญกุศล ให้กับเขานะคะเขามาเก่าก่อนเราค่ะ อย่าตกเป็นเหยื่อ อารมณ์ค่ะ เขาครอบงำเราได้ อย่าไปอยู่ลำพังนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับ ผู้คนนะคะ นะราหู มีเบื้องหลังไม่ชัดเจน ไม่แจ่มใสค่ะ ผิดหวังค่ะ ในเรื่อง ความรัก ที่ใฝ่ฝันเอาไว้ ก็เพราะว่า เป็นเรื่องของ ทำตามอารมณ์ความอยากนะคะ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้มา ก็คือความมั่นคง ผลประโยชน์ให้กับชาวพฤษภค่ะ ดูคนโสดนะคะ คนโสด มาเนี่ย เนี่ย ชั่วจะทีดีเจ็ดหนความฝัน จะเป็นจริงได้ คิดจิตปรุงแต่งนะคะ เป็นเรื่องราวของ เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อได้ ก็ต้องมีสตินะคะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ทำให้เรา ไปเกี่ยวข้อง กับหุ้นส่วน ฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้าม คนโสดนะคะ อันนี้ก็ได้พบกับ ฝันเป็นจริงการลงมือทำมีโอกาสได้ช่วยจะทีดีจัดหน ได้มีธุรกิจเล็กๆของตนเอง คิดฝันอะไรแล้วภาพฝันลงมือทำมั่นคงในระดับหนึ่งแล้ว เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไปพบ ความมั่นคงกับฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้าม สตรีผู้ใหญ่ มาสนับสนุนเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม สนับสนุนการเงินการลงทุนกับธุรกิจเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะฝันเป็นจริงค่ะนะคนโสด ได้เริ่มต้นเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็ เสี่ยงลงทุน กับฝ่ายตรงข้าม นำการเงินมาต่อยอด โชคดีค่ะ รวยค่ะ ได้พบกับเศรษฐีแล้วค่ะฐานะเศรษฐกิจดีมั่งคั่งค่ะ เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะให้ของได้รับของขวัญรางวัลนะคะตั้งแต่ นี่แหละสงกรานต์นี้เลย การเงินค่ะได้จากเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามสตรี ผู้ใหญ่นะคะ ฝันเป็นจริงค่ะนะ สมใจปรารถนานะคะ อันนี้ไปดูคนมีคู่คนมีคู่เป็นไง คนมีคู่ การเริ่มต้น การเงินรายได้อันนี้คือตัวแทนของดาวพุธ ความคิด การลงทุนมีกระตุ้นเป็นแรงเชียร์ให้ตนเองได้เริ่มต้นด้วยประสบการณ์ มีโอกาสได้มีธุรกิจเล็กๆของตนเองได้ทำการค้า ก็มี คนรักคู่มาสนับสนุนฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบมาเราขยันเองค่ะชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ขยันหางานก็ไปพบกับ คู่เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามมาคนผ่านการหย่าร้างมาฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบฟื้นคืนชีพอีกครั้งเนี่ยเขาก็มาให้การสนับสนุนงานโฆษณาการเดินทางสื่อประชาสัมพันธ์ทำให้ได้พบกับคนต่างถิ่นรักไม่คาดฝันนี้ลงตัวแล้วค่ะ พบรักกับสายเปย์ แม้เขาจะเป็น ดวงของคนที่ผ่านความผิดหวังในเรื่อง การแต่งงานผิดหวังมาแล้วค่ะแต่เรามาเริ่มต้นกับเขาก็มีโอกาสได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่เป้าหมายนะคะ การงาน งานโฆษณาประชาสัมพันธ์รักไม่คาดฝันเนี่ย ช่วยจะทีดีเจ็ดหนนะเลือกงานไว้ก่อนนะ ลงตัวแล้วค่ะพบรักกับสายเปย์ค่ะลงตัวแล้วค่ะ อันนี้บ้านช่องห้องหอ บ้าน ที่ชาว คนมีคู่ไปลงของสมหวังนะคะ ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบนะลงทุนเสี่ยงแล้ว ดีค่ะมีการเงินการลงทุนจากการเสี่ยง ก็มุ่งหน้าต่อไป สู่การโฆษณาประชาสัมพันธ์มุ่งมั่นขยันในการงานค่ะ ได้พบกับคนรัก สนับสนุนการเงินลงตัวค่ะ พบรักกับสายเป๋คนใจดีใจบุญอันนี้ก็คือ คนมีประเด็นหรือคนมีสถานะไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้ชัดเจนค่ะ เริ่มต้นด้วยเพื่อนก่อนเป็นเพื่อน คู่เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยเพื่อน เทวดานางฟ้าอันไหนเกือบก่อน อันนี้สิใช่ไหม เทวดานางฟ้าจัดสรรให้นะคะ The World นะดาวเสาร์กรรมอาชีพ มีขวัญมีกำลังใจ อันนี้ไม่มีปัญหานะคะจะมีปัญหาก็คือตัวเองได้ พบรักคู่เนื้อคู่ค่ะ บ้านช่องห้องหอ รุ่งเรืองใหญ่โตค่ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะเมื่อเราพอใจเราก็เป็นเศรษฐีแล้ว มีประเด็นก็คือตนเองเป็นเศรษฐีขี้เหนียวค่ะนะไปพบคู่ คุณแฟนค่ะ มาสนับสนุนการงาน ให้โอกาสตนเองได้แต่งงานนะคะ ข่าวดีที่รอคอย มั่นคงแล้วค่ะ แต่พบคู่อยู่กันยั่งยืนเลยค่ะมาในรูปแบบของเพื่อนแล้วตามติดไปเขาก็สนับสนุนให้โรงเรือนโรงงานสวยโออาหรูหราค่ะ ก็ได้คู่ที่ สนับสนุนให้ตนเองได้มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงหมดปัญหาเลยค่ะ จะมีปัญหาก็ตนเอง ก็ มีความหวังกำลังใจไม่ท้อแท้นะคะข่าวดี อุ้มท้องตั้งครรภ์ก็ให้กำหนดคลอดบุตรมาหนึ่งนะคะ การงานสำเร็จนะคะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงค่ะนะคนมีประเด็นเลยก็ ชีวิตเปลี่ยนแปลงเมื่อเราพอใจพอเพียงแล้ว เราก็ไม่ประมาท ชีวิตเดินทางร่วมกับคนรักคู่ครองไปง่ายดายได้สร้างโลกใบใหม่การงานอาชีพของตนเองไปสู่ความรุ่งเรืองค่ะนะอันนี้บ้านนี้มีเทวดานางฟ้าอยู่ มีผู้ใหญ่นะคะการงานอาชีพนี้ยิ่ง มันเพียรภาวนามีเทวดานางฟ้าตามติดคุ้มครองค่ะ พบเนื้อคู่ค่ะ ทั้งคน โสดคนมีคู่และคนมีประเด็นนะเป็นเรื่องราวของ นะ ถ้าเรา ลงตัวแล้วนะ กับเป้าหมายนะคะ ไม่เอาเปรียบใครไม่เสียเปรียบใครก็เดินหน้าต่อไปสู่ ความผิดหวังและแล้วก็สมหวังนะคะต้องผ่านอุปสรรคก่อนค่ะ คิดบวกแล้วค่ะนะ ฝันจะเป็นจริงเราเลือกได้ในที่สุดนะ เมื่อเราพอใจและพอเพียงนะ ได้ลาภจากราหูก็คือ ได้ลาภจาก การที่ได้รับการสนับสนุน จากผู้ใหญ่นะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ให้ประสบความสำเร็จนะเขาผลักดันอยู่เบื้องหลังนะคะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะ โชคดีค่ะ ลองของแล้ว ประสบความสำเร็จ สมหวังค่ะ